ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วิถีคนบ้านทุ่งมื้อนี้สิมาพามาเบิงสวนผัก สวนผักหลังฤดูเก็บเกี่ยวเนาะเข้าช่วงหน้าหนาวพอดีมื้อนี้นะครับยามมื้อแลงอากาศเย็นๆอยู่พอดีพอดีนะครับ พิกัดกะอยู่บ้านบ้านหนองหว้าครับบ้านหนองหว้าหมู่ห้าตำบลโหราอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่หม้องนี้เพิ่นปลูกผัก ทุกปีทุกปีนะครับ ในช่วงหลังฤดูเฮ็ดนาเนาะอ่าโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะกะหล่ำ นะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าคิดว่ากะหล่ำนี่มันสิปลูกยากนะครับ โดยเฉพาะอีสานทางอีสานบ้านเฮานี่หลายคนบอกว่าโอ้ยปลูกบ่ได้ดอกกะหล่ำว่าซั่นนะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นปลูกกะหล่ำงามทุกปีนะครับ ตอนนี้อยู่ในในขั้นตอนที่กำลังเพาะกล้าและกำลังลงปลูกนะครับ ส่วนหนึ่งก็กำลังลงปลูก ส่วนหนึ่งก็เพาะกล้ารอเวลาสิลงปลูกอยู่นะครับ เพิ่นเอ่อเฮ็ดพื้นที่งามๆครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นหอมแบ่งนะครับอ่ามีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ พื้นที่จั่งซี้ล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวสิไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดปลูกจั่งใดนะครับ แล้วก็อ่าราคาเป็นจั่งใดปัญหาอุปสรรคมีหยังบ่สำหรับการปลูกกะหล่ำ
กลางคืนเอา
อ่ะ ครับ นี่เจ้าของสวนเพิ่นครับ อันแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
ผมนายบุญเหลียนายบุญเหลียเป็นยาขัน
ครับ
นักการบ้านหนองหวาเนี่ยครับ
ครับ ปกติเพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นเพิ่นมีงานประจำอยู่นะครับ แล้วบัดนี้ อาชีพเสริมเพิ่นเอิ้นว่าอาชีพเสริมเนาะก็มีการปลูกผัก
อาชีพเสริม
โดยเฉพาะนี่
กะหล่ำ
ผักกะหล่ำนะครับกะหล่ำ
แล้วก็หอมแดงแน่
ครับมีมีหยังแหน่ในสวนเราปลูกครับ
มีหอมแดงมีแตงกวามีถั่ว มีบักฟลีผักกาดดอกขาวหมู่นั่นครับเป็นแนวอย่างละเล็กอย่างละน้อยผสมผสานกันไปนะครับ
ครับ แต่ว่าสิ
ที่เน้นหนักก็คือกะหล่ำ
เน้นกะหล่ำแม่นบ่ ครับ
กะหล่ำหัว หัวใหญ่หัวพันธุ์ขาว
เราปลูกมาจักปีแล้วครับเฮ็ดกะหล่ำนี่
ประมาณห้าหกปีแล้วครับ
ครับ ที่ที่แรกเฮ็ดจั่งใดจั่งได้มาปลูกกะหล่ำ
เห็นเขาเจ้าปลูกก็เลยเอามาปลูกเนี่ยว่าพ่อได้กินเก้าต้นสิบต้นก็เลยว่ามันขายพ่อได้ขายอยู่ก็เลยได้ขายเรื่องเฮ็ดง่ายเนี่ยก็เลยเฮ็ดไปเรื่อย
ที่ที่แรกลองเบิ่งซื่อๆว่าซั่นเถาะ
ๆลองมึงซื่อๆครับ
บัดนี้ปรากฏว่ามันเฮ็ดง่ายแม่นบ่
พ่อปลูกได้อยู่ ครับก็เฮ็ดง่ายอยู่ครับ
ว่าที่กับของมันอยู่หมอ
ครับ
ครับมันเหมาะอยู่นี่เนี่ยครับ
โอ้พื้นพื้นที่เหมาะพร้อม
นี่เนี่ย แม่นครับน้ำครับอุดมสมบูรณ์
ครับ หลายคนเพิ่นเข้าใจว่ากะหล่ำนี่สิปลูกยากอีหลีแล้วมันปลูกยากบ่
มันก็ยากอยู่ดอก
สำหรับผมมันก็บ่ยากหรอกครับ <laughs> ผู้เคยปลูกแล้วมันก็บ่ยากคันผู้ว่าบ่ทันได้เคยนี่มันก็สิ
เพราะว่ามันก็ได้ดูแลมันคือว่าล่ะยามมัน
อาจสิยากอยู่ครับ มันก็ได้ดูแลนิดหน่อยคือกันนะครับ
อืม ครับ หลักๆแล้วแล้วปัญหาของของกะหล่ำสิมีอิหยังแหน่ครับปัญหามัน
มีบงก็ต้องย่ำขึ้นบางครั้งตอนลง
ยามมื้อคืนก็ ไต่เอา
ใต้
ไต่บงเด้ค่ะ
ใต้บงเก็บบงเองเนี่ยใต้
โอ้มาไต่เก็บบงมันต่อไป
เก็บขึ้นละขวดสองขวดพุ่นเด้ค่ะ
แม่น กวดน้ำโคกนี่เราต้องเก็บย่ำขึ้นตอนมันออกหัวนี่คือบ่ได้
ยามมื้อคืนมันสิขึ้นมาสมอสเมอยู่หัวมัน
คือบ่ฉีดยานะ
อ๋อบ่เฮาบ่เฮาบ่ได้ใช้ยาฉีด
แม่นครับ
แม่น
ต้องมาเก็บ
มา มาย่างเก็บเอา
ย่างเก็บย่ำขึ้นออกว่านอน
เก็บแล้ว
บัดนี้พื้นที่ปลูกเรานี่ประมาณพื้นที่หลายปานใดเนาะครับ
ประมาณก็สิไร่กว่าๆแหน่นี่แหละครับ
ไร่กว่าๆเนาะ
ผักขมน้อยเนาะ
แม่นครับ
ปลูกอั่น
ไปใส่ข้าวต้มเนาะ
ปิประมาณเราปลูกประมาณหลายปานใด
ประมาณสามพันสี่พันต้นนี่ประมาณสามพันนี่แหละครับขั้นต่ำคือสามพันต้นนี่ครับ
ประมาณสามพันต้นเนาะแต่ละแต่ละ
ครับ ก็สิได้อยู่ประมาณอยู่
โอ้บ่ได้กินง่ายๆ
สามสี่หมื่นอยู่ขันมันเก็บไว้หมดทุกบาท <laughs> ก็หัวละยี่สิบบาทเนาะ
ยามมันหลายๆ
เป็นหัวแล้วขายขายหัวละยี่สิบ
เก็บเอาขึ้นไปก็ใหญ่เหลือ
หัว
บาท
ตัว
ละยี่สิบบาทครับ
ครับ
เขาเจ้ามาเอาอยู่สวนครับอยู่นี่เลยบ่ได้ไปขายทางอื่นปานใดก็ขายแต่นำอ้อมแอ้มบ้านเฮานี่นะครับ
อืม พอพอใจบ่ราคาราคาขายเรา
ครับ
แม่น
พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่เนาะ
คือบ่
ระยะเวลาจากถึงเก็บเกี่ยวบ่
อันขายดี
ครับ
ประมาณสามเดือน
ครับ
เรากล้าแล้วเอ่อก็สิเอาลงปลูกได้นี่ใช้เวลาหลายปานใด
เยประมาณเดือนหมื้นี้ครับคันมันบ่คันบ่ดูแลดีเรียนบ่เหยียบเดือนพุ่นนี้ครับนี่
ประมาณเดือนหนึ่งจั่งสิ เดือนหนึ่งจั่งสิจั่ง
แต่
แม่นครับ
สิปลูกได้เนาะ
นี่แต่นี่บ่พอเดือนเด้
อันนี้หมู่นี่มันก็บ่ถึงเดือนแล้วนี่
บ่ถึงเดือนเด้ค่ะนี่
ครับ
ได้อันประมาณ20กว่ามื้อนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้แปลงกล้าเนาะแปลงกล้ามันครับ อันนี้อายุหลายปานใดนี่กล้านี่
อันนี้ประมาณ20มื้อแล้วครับ
อันนี้อายุประมาณยี่สิบมื้อตัวนี้ปลูก เอาไปลงปลูกได้ไปครับส่ำนี่
เรียกเรียกต้นใหญ่ก็ไป ผมก็เอาเรียกต้นใหญ่ลงได้คือกันครับคันมันห่างนี่ก็คือลงได้เลยครับ
อืม อืม
คันต้นใหญ่ก็ยกไปปลูกเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป
โอ้ทยอยทยอยเอาไปปลูกเรื่อยๆมันต่อไป
ทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับ
คือว่าจั่งใด
แตกต่างกันว่าแต่ละพันธุ์
แตกอยู่เด้ค่ะ
อืมเรา
หมู่หนึ่งมันสิหนักคือหินค่ะมันสิออกสีม่วงๆมันสิเขียวกว่านี้
โอ้
กะหล่ำเพิ่นนั่นถ้าทายทำวิธีปลูกกะหล่ำ
เราเราปลูกนี่ชื่อว่า อั่นพันธุ์อิหยัง
อันนี้พันธุ์เบาค่ะ
พันธุ์เบาเนาะเอิ้นว่าพันธุ์เบา
พันธุ์เบาหัวหลวหัวหัวบ่แน่นไหมค่ะ
หัวโต
หัวมันสิใหญ่
พันพันเบาเต้าหัวใหญ่จังซี่
หัวใหญ่
หัวใหญ่แต่ว่าเนื้อมันบ่แน่นยาม
เนี่ยบ่แน่น
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันหัวใหญ่อีหลีค่ะ
แต่ว่าคันพันพันสีม่วงมันสิ
มันสีม่วงก็ใหญ่คือกันล่ะค่ะแต่ว่ามันหังแน่นกว่ากันค่ะเขา
หัว หัวใหญ่อยู่แต่ว่าแน่น มัน
อืม
เอิ้นว่า
หักบ่มันบ่งาม คนหักบ่นิยมคือปานนั้นมันมันหัวใหญ่แล้วมัน
คนบ้านเฮาค่ะ
คนบ้านเฮามันบ่มักหัวน้อยปานใดมันมักต้นใหญ่
อัน อู้ข่อยมักหัวใหญ่นี่เอาหัวนี่ให้ข่อย
อ่อนซอน
เอาหัวนี่ข่อยเขามักใหญ่นี่บ่
เออ
แต่น้ำหนักมันบ่จำหมูน้อยๆเด้นะครับหมูใหญ่น่ะ
ได้เกี่ยวว่าแน่นว่าน้ำหนักเด้เขาเจ้าเด้ค่ะ แล้วเขาเจ้ามักใหญ่บาดนี้ก็เลยว่าเอาน้ำคนนิยมแหมค่ะ
อืม ครับ บัดนี้สวนหลายหลายจั่งซี้นี่เฮ็ดกันจักคนครับนี่
เฮ็ด อั่น ลูกชายเวลาว่างลูกชายก็มาเฮ็ดช่วยอยู่
ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกชาย อั่น บ่ได้ไปเฮ็ดงานมาเฮ็ดช่วยอยู่ บัดจักหน่อยเขาว่าสิไปเฮ็ดงาน หลังจากวันที่สิบห้านี่ก็เขาก็สิมาเฮ็ดเป็นบางช่วง
สามเสียง อันนี้มันก็ดี
หลักหลักก็เฮ็ดกัน
หลักหลักก็ผัวกับเมียนี่ล่ะค่ะ
สองคน
แต่ลูกมาลูกก็ช่วยแหน่
ครับ เพราะว่าเพิ่นมีงานประจำมื้อนี้เพิ่นก็ใช้เวลาว่างเนาะ
จ้ะ เพราะว่า อั่น ส่วนมาก อั่น พวก อั่น นี่ลงกลางคืน เวลา อั่น รดนั่น รดยามมื้อเช้านั่น เวลามันน้อยแหมค่ะ
ครับ
กลางคืนพากันรด
โอ้ รดยามกลางคืนเอา
แม่นค่ะ กะหล่ำ รดผัวเมียนั่นแหล้วกลางคืน บัวผู้ละคู่ ได้บัวคู่หลุมเอาไผหลุมมัน รดช่วยกัน
น้ำนั่นนำ แต่ว่าการการรดนี่ใช้วิธีการหิ้วรดแม่นบ่
แม่นค่ะ ใช้บัว
จะอยู่หมดอย่างเดียว
ใช้บัว
หิ้วรดอย่างเดียว <laughs> เบิ่งพี่น้อง พื้นที่
เขาเจ้าแฮ่งแนะนำว่าอั่น
หลายหลายนี่หิ้วรดพะนะเพิ่นนะ
หิ้วบ่ไหว
คันแม่นเราปลูกเต็มพื้นที่แล้วนี่เวลารดใช้เวลารดโดนปานใด
ป๊าดกระได
ประมาณจักสองชั่วโมง
สองชั่วโมง เพราะว่า
เพราะว่ายามมื้อเช้านี่มันรดบ่แล้วแหมค่ะ
มัน ยามมื้อเช้าบ่ทันเนาะ
ยามมื้อเช้ารดแต่ของหมู่รอบคูสานี่ค่ะ มันรดบ่แล้ว
แบ่งแบ่งแบ่งส่วนกันสำหรับที่รดยามมื้อเช้า
แม่นค่ะ นี่เดี๋ยวนี้ลูกมารดให้มันบ่ได้ยากแล้วลูก พอควายงัวออกไป ลูกชายก็ลูกมารดให้
ครับ
ก็เลยเป็นว่านี่อยู่เดี๋ยวนี้ของบ่ทันได้หลายปานใด อั่นของหลายต้องใช้กลางคืนนำ
แนวอยู่นี่บ่บ่ได้ใช้ยาบ่ได้ใช้ยาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ กะหล่ำนี่เพิ่นว่ามันมักสิมีหนอน เราเฮ็ดจั่งใดคันยามมันมีหนอน
ยามมีหนอนนี่กลางคืนเราก็มาไต่เอาค่ะ
มาไต่หนอน
ไต่หนอนฆ่าดองใส่ขวดแล้วก็เทให้ปลากินค่ะ
ไต่หนอนย่างย่างนำแถวมันแม่นบ่
แม่นค่ะ มันเวลากลางคืนมันสิออกขึ้นมางอยตุมูติมีดอยู่ อั่น นำหัวมันแหมค่ะ
อ๋อ มันสิขึ้นมาเทิงหัว
ค่ะ การไต่ ไต่เอาไฟส่องไต่ย่างเก็บเย็บมันก็สิเต็มอยู่ค่ะ
อืม
แม่นค่ะ ไต่กลางคืนนี่ดีอีหลี
ครับ
หนอนน่ะ เวลามันขึ้นมาค้างอยู่หัวตุโมติเมดอยู่หั้นล่ะค่ะ
ระยะใดที่หนอนมันมักสิมากินครับ
ระยะมันสิห่อล่ะค่ะ
ระยะสิห่อ
ค่ะ
เริ่มเริ่มสิห่อแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ กับห่อแล้วนี่ล่ะค่ะ
โอ้เริ่มสิห่อ
หนอนมันสิขึ้นมาค้าง
เริ่มสิห่อก็ก็ต้องมาเก็บเดะเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าถ้ามันมันเข้าไปอยู่ข้างในมีบ่ มันเข้าไปอยู่ในหัวมีบ่
มันบ่ค่อยเข้าเดะค่ะ
อ๋อ มันกินอยู่ข้างนอก
มันมันกินใบด้านนอกค่ะ
อืม
บ่ค่อยเข้าเดะค่ะผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่าบ่รู้จักเนาะ
ครับ ครับ
ว่าบ่เชื่อดอกบ่ฉีดยา เขาเจ้าว่าเนาะ
เออ
ฉีดยาบ่ได้กิน ผู้บ่รู้จักแหมค่ะ
แม่นครับ
ปลูกกะหล่ำหัวใหญ่ปานนี้บ่ฉีดยามีอยู่บ่เขาเจ้าว่า
เออ <laughs> แม่นอีหลี
เอาก็แม่นได้เด้อ อันบาดนี้
คือ
ความคิดเราแต่กี้ก็ว่าเนาะ
แม่น
อืม
บาดนี้
ว่าถ้าบ่กรีดยางคือสิได้กินกะหล่ำอัน
ฉีดก็ฉีดอยู่ถึงว่าบ่ได้เป็นเล่นแบบตลาดไหมค่ะ
เออๆ
ครับ
ฉีดเที่ยหนึ่งสองเที่ยจั่งซี้แต่มันบ่คันว่าสิห่อไหมค่ะ
อืม ครับ
เวลามันห่อพันเขานี่คือเซาเลยเดะค่ะ
ช่วงที่มันเริ่มเริ่มห่อเข้า
แต่ช่วงช่วงน้อยๆช่วงน้อยๆนี่คือจั่งว่าฉีดอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงมันห่อแล้วคือว่าเซาค่ะ
อืม ๆ ครับ
บ่ฉีดอีหลี
เก็บอย่างเดียวเลย เก็บหนอนอย่างเดียว
แม่น มาเลยว่าไปเมืองแหน่กลางคืนตุข่อยบ่ได้หลับได้นอนใต้ตะบงวางสิคนเขาเจ้าก็บ่เชื่อดอก
คันบ่เชื่อดอกติ
แม่นเขาเจ้าว่าบ่แม่นดอก
อย่าตั๋วกันหลายติ
อืมเขาเจ้าว่าอีหลี
เออ
แต่
ช่วงเวลาเหมาะสมกับ
แม่นค่ะ
ปลูกนี่คือประมาณเดือนใดครับ
นี่ล่ะช่วงนี้ล่ะ
ช่วงพฤศจิกา ธันวา
แม่นฟ้าวเร่งปลูกเลยคันเราไปปลูกหล้าบัดนี้ บ้งมันสิมาศัตรูอั่นหมู่น้อยแหมค่ะ
อืม
มันสิเฮ็ดเอาบ่ได้ถ้ามันห่อแล้วมันก็ธรรมดาอยู่เดะค่ะ
อัน อืม
มันมาศัตรูหมู่น้อยนี่
ช่วง
โอ๊ย
ช่วงที่มันเป็นต้นน้อยอยู่
แม่นค่ะ
ครับ หม้องนี้สระน้ำ เพิ่นใช้รดกะหล่ำนำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ใช้น้ำประปาก็มีเนาะ
น้ำประปามีแต่เปิดใส่ถังใส่โบกปูนไว้
โอ้ เปิดพักใส่บ่อปูนไว้
แล้วก็เอาบัวตักหลุมตักหลุม
ครับ
นั่นอยู่ท่อ
นั่นไปเบิ่ง
บ่
ปลูกไป
มีเคล็ดลับมีเทคนิคพิเศษบ่ปลูกกะหล่ำ ลางคนเพิ่นว่าปลูกยากยากเด้อปลูกบ่ได้กิน
บ่ โอ้ยผมเหน็บลงนี่ไปแต่ผมผมเหน็บรวด
ปลูกงามมันสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเดะ
เหน็บ เหน็บลงดินซื่อซื่อนี่ล่ะติ
อัน
แม่นครับ
เราไปปลูกเฮ็ดใส่
หดน้ำก้นหลุมไว้แล้วครับ
กระถางนั่นเราผู้ลางคนฮอดบ่อยากกินเห็นมันงาม
อืม
แม่นใส่กระถาง แต่ว่าอย่าสะหดมันเปียกหลาย
นอกจาก โอ
ธรรม้ดามันบ่มัก
คันน้ำอื่นบ่มักน้ำปานใด
น้ำอื่นน้ำนี่มันสิเน่าเลยเดะค่ะโคนมัน
แต่น้ำอื่นก็เน่าแม่นบ่
แม่นค่ะเราใส่กระถางนี่เอาน้ำหยอดมันทีละน้อยน้อย
ไปไปปลูกลองเมืองบัดนี้
ครับ
พักนี่ไปไป
อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
มันในกระถางผมมันก็ลงคือกันผมลงได้ห้าหกร้อยต้นเลยดิ
ลงห้าหกร้อยต้น จักมื้อครับนี่ห้าหกร้อยต้น
สองสองแรง
ปลูกสองแรง <laughs> ปลูกสองแรงได้ห้าหกร้อยต้นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หมู่เขาก็เริ่มลงมันแต่ว่าคันยามมื้อเช้ามันก็ตื่นแต่ว่ายามนี่มันก็สิเหี่ยวแน่ครับ
นี่ครับ
ยามกลางเว็นมันถูกแดดมันเหี่ยว
วิธี วิธีการปลูกก็ไถ
ระยะห่างประมาณ40ถึง50เซนนี่แหละจังหลุม
ไถไถจักรอบครับเนี่ย
ไถรอบเดียวปั้นแล้วก็ปั้นเก่าเลยครับ
ไถรอบ
รอบหนึ่ง
ไถรอบหนึ่งแล้วก็ปั่น
ครับ
บัดนี้ก็
คนเอาเอง
ขุดเป็นหลุม
เนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวอยู่บางคนหลุมผมคน
นี่นี่ขุดเป็นหลุมเด้อพี่น้อง ใส่หยังรองก้นหลุมบ่
บ่ครับจังสิเลย
โอ้ จั่งซี้เลย
แม่นครับ อันนี้ครับพ่อมันอยู่น้ำมัน
ครับ
เขามาข้างมาที่ก็ขึ้นอยู่กับ
ปกติใช้ระยะห่างประมาณเท่าใดครับเนี่ย
ขามึงก็สิวางสี่สิบ
สี่สี่สิบเซน
แม่นต่อต้น
พอดีเนาะ
มันก็สิยามมามันก็สิเต็มไปหมดเลยไหมครับ
จอดกันพอดี
จอด
คันผู้มักห่างห่างกว่านี้ก็ได้
มันสิจอดกันพอดี ห่างกว่านี้ก็ได้ครับ
แต่ว่ามันมันก็สิ
มันเอาเปรียบพื้นที่
เสียพื้นที่เนาะเปลืองพื้นที่ พอดีก็ประมาณสามสิบสี่สิบเซนได้ เพื่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยากสิลองปลูกนั่นนะครับ อีหลีแล้วบ่แม่นปลูกยากแม่นบ่กะหล่ำ
บ่ครับ
นี่เด้อครับน้ำเพิ่นก็สิปลูก เปิดผักใส่บ่อไว้ก่อน ใส่โบกปูนนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ใส่บัว
เล่นนี่ล่ะ
อืม
บาดยามมันงามพุ่นที่เขาเจ้ายังมาสะออน
นี่แหละที่ผมได้ปลูกได้มือแล้วเป็นพันบ่เนี่ย
โอ้เนาะ
หันขุดลงไปแล้วปลูกมือเดียวก็แล้ว
อืม
หันแต่ว่าขุดหลุมไว้
บ่ได้กบหลุมบ่ได้หยังดำลงในหลุมเลยติ
แม่นครับท่านหมู่
ครับ
นี่แหละครับ เป็นว่าปลูกเรียบร้อย
พี่น้อง บัดนี้เราได้เอาหยังมาพรางแสงอิหยังมันบ่ครับเนี่ย
บ่ครับบ่ได้เฮ็ดหยัง้ต่อ
โอ จั่งซี้เลย
จังซี่เลยก็รอแต่มันฟื้นตัวขึ้นมาเอง
ประประมาณจักมื้อมันฟื้นคือ
ก็โดนอยู่เด้ค่ะ นั่นจังสั่นหมูเอกบอลมันก็ยังติดแล้วที่ดีที่ดี
อันนั้นไปสี่มือ
สี่มื้อ
พูดพูดฟังพูดนะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อันนี้ครับอันนี้หมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งอันโตสี่มื้อแล้ว
อันนี้สองสองมือนี่แล้วนี่
ครับ
พอปลูกขึ้นขึ้นบ้านเลยครับ
แม่น
อืมตัวนี้สองมื้อ
ปลูกขึ้นบ้านเลย
มันก็สิคือทรงเหี่ยวอยู่จั่งซี้วันต่อไป
แม่น
บ่ต้องตกใจเนาะ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
บ่ต้องตกใจ เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมา
นี่สองมือเดี๋ยวยามมื้อเช้าผมก็ตั้งชาบลาบเหมือนที่กันครับอันนั้นนี่ครับ
โอ้ตอนเช้าตั้งตั้งขึ้นมาฟื้นขึ้นมาถูกแดดก็เหี่ยวลงไป
อันนี้สี่มือแล้วนี่
ครับ
สี่เท่านี่ครับ
อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้สี่มื้อเพิ่นปลูกไว้สี่มื้อนี่มันเริ่มมันเริ่มสิตั้งยอดขึ้นมาใหม่แล้วเนาะตั้งยอดขึ้นมาแล้ว บางคนไปปลูกเหน็บไว้เห็นเหี่ยวมันเหี่ยวลงไปก็สิตกใจเนาะย้านมันตาย <laughs> ปลูกแล้วจั่งซี้เรารดน้ำมื้อละจักเทื่อครับเนี่ย
เที่ยวเดียวครับ
เทื่อเดียว ยามเช้าก็ได้ยามแลงก็ได้
แม่นแล้วแต่เฮาว่างครับ
ครับ
ผมหัวแต่ย่ำมื้อแลงย่ำขึ้นหมดแล้ว
นี่อันนี้เพิ่น
บ่มีเวลา
เฮ็ดบ้านเรือนน้อยไว้สวนพร้อมเด้อเนี่ยเป็นตาอยู่ <laughs> บรรยากาศคันยามกะหล่ำมันเกิดขึ้นมาใหญ่เป็นหัวเต็มนี่คือสิงามเนาะ
นี่ผมหมดอันหาบมึงเนี่ยหาสิบหกสิบต้น
ห้าสิบ
ยางเลยบางทีเลย
อืมก็แสดงว่ามันก็บ่ได้ใช้น้ำหลายปานใดเนาะ
บ่ครับ
บ่แม่นพืชที่ต้องรดน้ำหลายปานใด
แม่น
ผลผลิตเราจั่งซี้นี่ประมาณว่ารอบหนึ่งคือปีหนึ่งเนี่ยประมาณรายได้
ได้ได้บ่
แม่น
ก็สิได้อยู่สี่ห้าหมื่นอยู่แหละครับคันเก็บไว้
บอกเด้อ
ตอนนี้ของผมนี่ย่ำขายแล้วหมดผู้นี้ผมจังงันเอามาใส่
จั่งใช้
อืม
ว่าว่า
เขาเขากินนี่ไว้ก่อนเถอะ
แต่
เออให้เอามาแล้วก็คือเอาไว้เอาไว้เอาไว้เลย
กะหล่ำนี่ได้อยู่ปีละสี่ห้าหมื่นอยู่
ครับ อืมเนาะบางคนเพิ่นสิเพิ่นสิว่าปลูกผักปลูกหยังมันถูกเนาะ
แต่ปลูกบักพริก ขายนำเขาเจ้าก็ว่าขี้คร้านเก็บ ต้อง
แต่เบิ่ง
แม่นครับ
ให้จ้างเก็บ
เบิ่งเบิ่งรายได้แล้วก็พอสมควรอยู่
พอสมควรอยู่กับหมูขายหมูหอมหมูอันผักกาดผักกันนั้นทั้งคุณ
ครับ
ต่างหาก
ต่างหาก
ต่างหากม้วนใส่ไป
ครับ
บักทั่วบักแตงใส่
อันนั้นก็เสริมไป
ไป
รายรายจ่ายเราต้องมาซื้อดินถมไปปีละ
แต่เว้าถึงว่าขายพวกของนั่นยามมื้อเช้านี่เช้าละสี่ห้าร้อยได้เด้ค่ะย่างอ้อมบ้าน
หน่อยปีละหน่อย
อันนี้เช้าหนึ่งสี่ห้าร้อย
แม่นค่ะ
สบายเลย
ทำสองร้อยนี่สบายเลยเช้าหนึ่งนั่น
สบายเลยนั่น
ย่างอ้อมบ้านนี่
บ่บางโอ้อันนี้ท่อท่อน้ำเพิ่นวางไว้เป็นระยะระยะ
เป็นระยะระยะเลยโทรนำ
ครับ นี่เพิ่นวางท่อน้ำไว้เด้อนะเปิดน้ำปั๊บ
กาว่าเปิดทางนี้กาว่าทางนี้หดมาหดเครื่องนี้ทางนี้ก็หดมาเครื่องนี้ทางนี้ก็หดเครื่องหันไปนี่กัน
อืม เปิด เปิดน้ำประปาใส่ไว้
ว่างไว้
ในท่อไว้
กาว่าเนี่ยเขาหดอยู่ทางนี้ใกล้ทางนี้มาหดเครื่องนี้ทางนี้มาหดเครื่องนี้นะครับ
ไว้ท่า หิ้วหด เพิ่นใช้ระบบหดเด้อใช้บัวหด
ใส่มือตักหดอย่างเดียวครับ
ใช้มือตักหดอืมเพราะว่าคันใช้ระบบสะดวกกว่านั้นนั่นมันสำบายอยู่ แต่ว่า แต่ว่ามันบ่ได้ผลดีส่ำ
บ่ได้ผล
อืมครับ
มันบ่มักน้ำหลายคือหมู่
ครับ อ่านี่อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งสิพามาเบิ่ง
มาส้มมามา
ผลผลิต ชมผลผลิต อันนี้ก็บ้านสวนเด้อนี่เฮียนบ้านสวนเพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับมาพักเซายามเมื่อยเนาะ
มาอยู่เฮ็ดกินกันในบ้านล่ะแต่ว่ามาอยู่มาพักมาเซา
เออ ครับ
มาเอางัว
ครับ
นอน
มาอยู่นี่
งัวงัวมาอยู่นี่
อย่างงัวอยู่นี่
ครับอะเห็นไหม
ถ้ากันนอนอยู่เยอะ
อันนี้
แม่นค่ะ
เฝ้าพอวัวไว้นี่
โตงัวก็อยู่นี่
งัวอยู่นี่สิบตัว
งัวสิบโต
โอ้งัว10ตัวอยู่นี่ นี่ นี่ก็เป็นอีกความสุขหนึ่งเด้อพี่น้อง มีความสุขมีรายได้พร้อม
โตเขาเจ้าก็เลี้ยงอยู่นำ
นะครับ โอ้ นี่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 เพิ่นปลูกใส่กระถางไว้นี่
มันก็หนีบคือกันนั่น
นี่ครับ ใส่กระถาง
อันนี้ผักมันปลูกกินลกกินน้ำตลอดปีใช้กระถางเอา
จั่งใดล่ะ
ช่วงหน้าฝน
เขาเจ้าขี้คร้าน
ข้างข้างเรือนน้อยก็มีกระถาง
ใส่ไฟเก็บบงนี่แล้ว
มีซุแนวเลยครับนี่หอมแดง
ผักชี
ผักชีอันนี้หอมแดงนี่ใหญ่แล้ว
ใส่ไฟเก็บ
อันนี้เก็บลกไปกินมื้อเช้า
หมู่นี่ปลูก
ครับ
นี่
ได้กิน
ปลูกกินเหน็บไปนำเรื่อยๆกินไปนำเรื่อยๆ
ลกออกมื้อใดกับเน็บไป
แม่นค่ะ ลกออกก็เหน็บไป
เหน็บใหม่อีก
กินก็ได้ปลูกขายก็ดี
เอ
พอ
อ
ได้ขายหมด
มื้อนี้บ่ขายไม่เชื่อหรอก
บ่ขายมีแต่
หมู
นี่ก็ได้ขายเด้
กิน
โอ้หมู่นี้ไว้ถ้ากินโดยเฉพาะ
ซ้ำนี่ก็ได้ขายที่ซ้ำนี่
ครับ อันหมู่ขายนี่คืออยู่ในแปลงพาพี่น้องเลาะเบิ่งครับ สวนบ่แม่นโคกหนองนาแต่ว่าเป็นสวน
ที่มันที่เหลือของปีหุ่นมันพัง
เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวครับ ออกกำลังกายนำได้ มีรายได้นำเพิ่นว่านะครับ อันนี้เป็นแปลง หอมแดงครับ หอมแดง ส่วนมากก็สิเน้นปลอดสารนะครับ เน้นปลอดสารบ่แม่นอินทรีย์แต่ว่าก็พยายามปลอดสารให้ได้หลายที่สุดนะครับอะครับ นี่คือหยัง
ปลานิ่นปลาตะเพียนครับ
ปลานิลปลาตะเพียนโอ้โอ้ใส่แมง
โอ้ปลานิลปลาตะเพียน
มันขึ้นจากใต้เมืองปลากินน้ำ
โอ้ก็หลายเติบอยู่ตัวนี้แต่ว่าสวนเราไปให้ม่บ่ยังเนาะ
โอ นี่
โอ้ยนี่ตั้งแต่กี้ได้หลายเลยครับ
โอ้แต่ของสีมันก็หมดไปเรื่อยๆเดะ
ตัวน้อยๆครับ
โอ้ อันนี้ไต่แมงไว้ยามคืน
ใส่แมงให้ปลาโอ้
หมูตัวน้อยว่านี่ก็ให้ปลากิน
อืมไม่กี่ต้น
หมูนี่ก็ หมูนี่ก็ให้ปลาตัว
อันนี้บริหารจัดการจัดการแมงไปในตัว เอาไฟล่อไว้ยามกลางคืน ลงในถังแล้วก็เอามาให้ปลากิน ตัวใหญ่ก็คนก็กินได้ <laughs> บ่แม่นกินได้แต่ปลาคนก็กินได้ครับ นี่ครับเลาะเฮ็ดล่อไฟไว้
กี่ต้นอยู่หลัง
บ่มีเลยครับอืมมันกินได้เลยครับ
ติดไฟล่อแมงไว้
โอ้โอ้โอ้กินได้
กีซ้อนมันบ่น่ากีซ้อนเด่น
ไม่กินได้
อันนี้กินน้องมันเป็นกินได้
โอ้นี่โอ้นั่น
โอ้หลายอยู่
ซุมื้อนี่โอ้ยห่างเทียมห่างมืดมันมันเดี๋ยวมันลบมันบ่ค่อยอั่นถูกดอกครับ
อืม
ปลาบ่เป็นน้อยๆ
เพราะว่าอั่น
แรง
คันคันแดดๆเอาๆมันยังมีครับ
โอ้
อื มคัน
อันนี้มันบ่ค่อยอั่น
คันลมมันบ่ค่อยบ่ค่อยมาหลายนะ
แม่นครับ
ครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนครับยามมื้อแลง เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจั่งค่อยมา ติดตามเบิ่งว่ากะหล่ำหัวขึ้นมาใหญ่นี่สิงามขนาดใดเนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในการนำคลิปต่อๆไปมาฝากพี่น้องครับ ขอบคุณครับ